สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อแลงครับ วัดชัยศรี ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้องครับ จังหวัดขอนแก่น ทีมงานกำลังเตรียมตัวครับ พ่อไพโรจน์นำมาแต่พุ้นล่ะครับ ตั้งแต่ปราจีนพุ้นล่ะ มาเรื่อยๆ ปราจีน แล้วก็สมุทรปราการ ปราจีน ชลบุรี มาเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้นำมาฮอดบุรีรัมย์ครับ อำเภอหนองสองห้อง ที่พักมื้อนี้แอร์เย็นสบายครับ เจ้าของเพิ่นเป็น FC พร้อมครับ โทรมาหาเมื่อคืนนี้ดีใจนะครับ ลดราคาให้พร้อมครับมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ อิหยังก็พ่อไพโรจน์ บ้านนารีสอร์ทเนาะ บ้านนารีสอร์ท อำเภอหนองสองห้องครับ
ผมบอกมีทีมงานเราอยู่ฝั่งนู้น
นี่
น้อยอะ
อลิสก็อยู่ห้องนั้นดิ อลิสอยู่ห้อง
แล้วก็มีฝั่งนู้นอีก
เออ
มีรถไฟฟ้าน่าจะบ่าวเอกแน่เลย เขาบอกรถไฟฟ้า
บ่าวเอก เออ ผมส่งตำแหน่งให้บ่าวเอกอยู่ ทีมงานมาหลายครับ อยู่คนละฝั่ง โอ้ พ่อชิตะเมืองชุมแพตัวนั้น โอ้ นึกว่ารถผู้ใด พ่ออาชิตะ พ่ออาชิตะแชทมาบอกอยู่ว่า แถวนี้เนื้อควายหลาย เขียงเนื้อควายบ่นะ
บ่สู้เลยเรื่องเนื้อบัดนี้ เข้าเรียนแล้ว
เห็นในคลิปพ่อกรรชัยกินก้อยดิบอยู่เลยเว้ย เดี๋ยวนะ
<laughs> เป็นหยังดอก เป็นบางหม่องซื่อๆ ดอก ขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทครับ เป็น FC อยู่ เพิ่นถ่ายรูปแต่เช้าเลย ดีใจหลายครับ เจ้าของรีสอร์ท เตรียมตัว พ่อชิตะ ไปจอดหยังอยู่พุ้น มาพี้ 17 กรกฎาคมนี้ครับ ฝากพี่น้อง FC ครับ มาแล้วครับ ทีมงานขี้กระตือกแบ้ครับ แต่ละว่ามีอันเนื้อควายหลายบ่แถวนี้
แรงมันแรงมัน
แรงเลยบ่
เอาไปซื้อก่อน
งดก่อนบ่ได้บ่
งดก่อน มันเป็นโรค
เชื้อแอนแทรกซ์กำลังมาอยู่
ฮะ
แอนแทรกซ์กำลังมา
โรคกำลังหลาย
โรคกำลังหลาย
เขากินปลาไปก่อน
พ่อกรรชัยกินก้อยอยู่ได้ของเสา
กินปลากับพยาธิ
กินสุก
เอาบ่
ปากแดงนะจ๊ะ มึงไหนกี้เลย นี่คือกี้อ่ะ มึงเกิดใหม่แล้ว
เนี่ย
เต็มร้อยนะ
ช่วงนี้งดเนื้อก่อนครับ ทีมงาน เสร็จจากนี่แหละก็สิได้กลับบ้านก่อนละครับ มื้ออื่นอยู่อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ บ่ไกลจากบ้านครับ เขตติดต่อศรีสะเกษ พ่อไพโรจน์น่าจะมาส่งฮอดมื้อนี้ครับ มื้ออื่นก็มื้อทำงานละ มาหลายมื้อ มื้อแลงครับ พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ เขตติดต่อครับ ขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ หนองสองห้อง บ้านใหม่ ชัยพจน์ ประทายครับ เขตใกล้เคียง วัดชัยศรี บ้านดงเค็ง ตำบลดงเค็ง พี่น้องมาแถวหนองสองห้องกะมาพักได้ครับ รีสอร์ทอย่างดีเลยครับ บ้านนารีสอร์ท อยู่ใกล้ๆ กับตัวอำเภอหนองสองห้องครับ ห่างกันประมาณจัก 3-4 โลนี่แหละครับ เจ้าของเพิ่นดีใจแต่เช้าแล้วครับ ถ่ายรูป โทรมาหาจองเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ตกใจ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ 17 กรกฎาคม ที่จะถึงนี้
ภาพยนตร์คายอ้อ
ภาพยนตร์คายอ้อ อากาศดีครับมื้อนี้ ปลอดฝน ท้องฟ้าสดใสเลยครับ พี่น้องทางบ้าน บ้านอิหยังนะที่บ่ได้เล่นว่าหั่นนะ บ้านสระปทุมบ่ บ่ไกลกันครับ มื้อนี้มาแก้มือใหม่
เขาบ่ได้เล่นมื้อใดบ่
เที่ยวอันนั้นเด้ ที่ฝนตกแฮงๆ นะ ไอ้อยู่เลาะสระนะ สระปทุมนะ ตอนฝนตกแฮงๆ ลมแฮงๆ ที่แล่นไปรถตู้นะ มื้อนั้นล่ะ อยู่บ่ไกลกันเด้ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ